หนาวบ่คืนนี่
บ่ได้หนาว
อืม บัดมื้อใดหนาวเพิ่นลงอาบน้ำแต่ตีกลองดึก <laughs>
บ่ได้หนาวคืนนี้
อืมใครเนี่ยเนาะ
เคยตื่นแต่ดึกแล้ว
ตื่นจักโมงแต่ละมื้อ
แต่3 โมงแล้วลุก
ลุกไปหยังแต่เช้าแท้
ไปไผเฮือนหลานหั่น
ตื่นลุกเพียงไผ
ไปแล้วนะตื่นแล้วก็ไปเลย อยู่ผู้เดียวบ่เหมือนไปอยู่นำพระเจ้า
ไปเพียงไผอยู่ผู้
นี่
ทางนั้นก็ตื่นเพียงคือกัน
ตื่นคือกัน
ป้าตื่นเพียง
แห้งนะโลดเลย กราบสบายดีสบายดียามเช้าคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันอีกแล้ว มาฮอดมาถึงทางเฮือนน้องน้ำฝนสั่งสบุญก็ได้ไปรับสร้างคือเก่า ตามเวลา ตามเวียกตามงาน มาฮอดมาถึงก็อัปเดตก่อน ทางก่อสร้างกำลังลงมือ พี่ทางพี่ก็ได้ อาจารย์ได้ก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจคือเก่า มาฮอดทางอ้ายเพิ่นก็ มาฮอดก็บ่กินข้าวเลยบ่เฮ็ดเวียกเลย <laughs> ถ้ากินบาทเดียวบ่ <laughs> ไปกินแต่ข้าวเที่ยงมื้อเช้ากินข้าวจี้พอว่าซั่น มาฮอดจอดถึง ตะ โอ้ทางว่าสีคนรอ สบายดี เป็นจังได๋เฮ้ยเมื่อวานนี่ไปไส
วานนี้บ่ ขาเวียกแน่วานนี้
ขายเวียก
มา
เมื่อวานนี่ว่าสีบ่ได้มานำพี่น้อง ขายเวียกขายเวียกเวียกหยังขายไก่
ส่งไก่
ก็ดีแล้วแหละหารายได้เสริมพอได้เงินซื้อกิน
พอได้เงินซื้อกิน
<laughs> โดยดีแล้วยังรู้จักหา
โดย
สิแหละหาเงินหาค้ำไปเนาะ
หาหลายทางว่ะ
หาซอยกัน
หาซอยกัน ทางนั้นทางนี้
สู้ๆไปนี่แหละ
โดย
ท้อแต่อย่าถอยเพิ่นน่ะถอยได้แต่ก็ เดินต่อ
ถอยได้จะเดินต่อ
แม่น
ถอยได้แต่
ถอยพักผ่อน
นี่บ่
ถอยพักผ่อน
ถอยตั้งหลัก
ถอยตั้งหลักแล้วก็เดินต่อบัดนี้ จึงมื้อหนึงมันก็ฮอดล่ะ คือเฮาย่างไปหน้าหิแหละ
คอยย่างเนาะ
แม่นคันเฮาบ่ไปจักเทื่อก็บ่ฮอด บ่ได้หลายก็อย่ามันได้ส่ำเฮาเฮ็ดนี่แหละก็พอ
คอยย่างไปเนาะ
พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีพอใจในสิ่งที่ตัวเองเฮ็ดตัวเองทำ
โดย
ก็พอใจแล้ว คือเฮ็ดนานี่แหละผู้ใดนาหลายก็ได้หลาย
เอาเฮ็ด หน้าหน่อยเนาะก็ได้น้อย
เฮ็ดนาน้อยก็ได้น้อย บ่ต้องคิดหยังหลายแนวใดสบายใจเฮาแล้วเฮ็ดโลด
บ่คิดหรอกเรื่องนั้นน่ะ
<laughs> สวัสดีไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นก็เด้อ
เลย
เด้ย เข้าไปเบิ่งก่อน เธอ สองมื้อแล้วไปหาร้องหาลำเสียงก็ดีซุมื้อนี่ สิ เทคานกับไม้มันบ่หลายเนาะไอ้รถ
เออทำนี่
ค่อยเทไปบ่
ที่มือละข้านสองข้านเนี่ย
พอดีกับคนบ่ <laughs> โอ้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  พอดีกับคนว่าซั่นซะ เนาะมื้อนี้มาเททางนี้บัดนี้ เนี่ยมันเททางพี่ไว้ เทเทื่อละข้างเทื่อละด้าน มื้อนี้สิลมบ่วานนี้ลมแฮงวานนี้ เพิ่นสิคัดตัวนี้ออก อากาศเย็นหลายก็ สิเจ็บๆแอว วงกบเพิ่นก็ ยังแต่ตัวนี้กับวงใหญ่นี้ใกล้หันก็ตั้งไว้แล้ว ยังแต่บอนนี้ แต่บอนนี้บ่ทันตั้ง <coughs> โอ้อุ้มมาออกไป ตัวนี้เราแกะแล้ว <coughs> แกะแล้ว ตัวนี้ก็แกะแล้วแกะไม่ออกยังบ่นี้ <coughs> เพิ่นก่อขึ้นนี่ก็ข้าวเดียวได้นี่ เพิ่นสิเทคานเทคานนั่นคานนั่น คานหน้า ค่อยเทไปแล้วอะ ลองเลาะเบิ่งรอบๆก่อน คือสีหนาวๆเนาะทางประตูก็ได้ พอบ่เหล็กเฮานี่
บ่พอหรอก
บ่พอก็ประมาณนั้นเนาะ
เส้นสองเส้นนะพอนะ
ประมาณ2เซนเนาะ
เพราะมันยังคาดนี่คานมัน
ยังทางนี้เนาะ ทางหน้ามัน อันนี้ก็สิเทคานตัวนี้ไว้ก่อนเนาะ ใช่ถ้าเจ้าของเฮือนไปทางใดล่ะ <laughs> โดยสบายดีกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
ได้ยังกินมื้อนี้
กิน
ฮะ
สมผัก
สมพักเครื่องบ่ได้
สมผักแต่บ้านนี่
ฟ้าสมพักเสียนตะวันนี่
โดย
เธอ
มันกำลังสมๆพอดี
ร่างชมๆหม่องนั้นได้หม่องกระเพาะสิขึ้น ใช้เฮ็ดหยังทางใดมีไผอยู่ทางพี่
ไม่ถูก
มีตู้โอ้โหทั้งสองชัย โดยสบายดี ไปตู้เฮ็ดหยังอันนั้น ไปตู้
แกะทำไมนี่
โอ้ไผไปหาแต่เด็กแท้นี่ ฮะ ไผไปหาหน่อไม้แต่เด็กแท้ ทางไส
อืม
หาเช้านี้หรือคืนนี้นี่ สิได้ไปแล้วก็ เอาหลายมันบ่แซ่บเนาะ เอาหน่อยหนึ่งพอ
ก็บ่มี
บัดเขาไปขายคือว่ามีแท้
เพิ่นไปหาอยู่พูนอยู่แถว้
โอ
บ้านบ่อนอื่นพู้น
คือว่าได้ขายทุกมื้อแท้เพิ่นไปหา
แม่น
ข้าวขมือก็พาหาไก่
เฮาหาใกล้มันบ่ได้เนาะ เพิ่นลูกเพิ่นก็ได้ โรงเรียนเบิดบ่ผู้เอื้อย มึงนี่ขี้มูกย่อยฮะ เอาหมวกขึ้นหัวลูกดีกว่า
อ้าวก็ใส่
เบิ่ง นี่ใส่นี่อย่าเอาออกเด้อ มันเอาออกแล้วก็ใส่อีกมันสิดุเอาออกซำใด หยุดบ่เอาออกเด้อ หนูน้อย สิแกงบ่นี่
อยากนำไอ้ฝน
<laughs> หน่อไม้ต้องใส่ไปหา หนาวบ่คืนนี่
บ่ได้หนาว
บัดมื้อใดหนาวเพิ่นลงอาบน้ำตีกองดึก <laughs>
บ่ได้หนาวคืนนี้
ใครเนี่ยเนาะ
เคยตื่นแต่ดึกแล้ว
ตื่นจักโมงแต่ละมื้อ
แต่3 โมงแล้วลุก
ลุกไปหยังแต่เช้าแท้
ไปไผเฮือนหลานหั่น
ตื่นลุกเพียงไผ
ไปแล้วนะตื่นแล้วก็ไปเลยอยู่ผู้เดียวบ่ไปอยู่นำเขาเจ้าพุ่น
ไปเพียงไผอยู่พู้
นี่
ทางนั้นก็ตื่นพิงคือกัน
ตื่นคือกัน
ป้าตื่นพิงไผก็แต่3 โมงเช้าอันใดก็ได้
ตื่นแต่เช้าเลย
ตื่นไปหยังนอนอยู่บ่อนน่ะบ่ดีบ่
บ่ได้ดังนอนเลยคันตื่นแต่บ่ได้นอนหนึ่งนอนบ่หลับนู่นหรือ
นอนบ่หลับ
เคยไปแล้ว
นอนบ่หลับก็ตุ่มผ้าอยู่บ่อนหั่น
ไปโอ้ยตุบพาก็บ่ได้
ลุกไปคือเก่า
หลานไผหั่น ตื่นแล้ว ยังเบิ่งทอดแถบโอ้ยบ่ได้ดงได้เขาว่า
อา
นอนแล้วก็ไปแล้วได้ว่าตื่นแล้ว
เออ
มาหาเพียงไปหาอยู่นำโม
<coughs> ตื่นแล้วไปโลดแล้ววะ
ไปอยู่นำหลานพุ่นละ
อย่าเบิ่งลูกเบิ่ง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 เด้อมันพันมือเด้อ กวนท้องใส่ไอ้นี่
อย่ามันวางเกลือแล้ว
นั่น
อย่ามัน
สอนภาษาลาวให้หลานดีกว่าพอได้รู้นี่ <coughs>
นาง อย่ามันได้แม่ได้แม่
แม่นหยังบัดนี้ย่าแม่บ่ย่าแม่บ่
ได้ บอกเลยยาแม่
<coughs> ย่าแม่ย่าแม่อีหล่ะ อีนาง หนูน้อยหนูน้อย อะหนูน้อยหนูน้อย โอ้ยนะขี้มูกย่อยมันยังอยู่ ไปๆเดี๋ยวไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อน กินกับหยังท้องใสอะนะ ฮะ แกงปลาตะวันนี่ โอ้เด้อ ไม่เท่ากินนะบ่
อืม
หึ
กันนะอย่างเดียว
หาก็กินข้าว เอากินกินกินซั่น <coughs> ท้องใสกินข้าว อืม สร้างก็ได้ <coughs> โอ้ผักนี่มักไอขนาด โอ้ตู้ก็แห้งแท้ มาเฮ็ดต่อ มันสิมัดคานแล้วบัดนี้ ประจักษ์ความใดว่าสิเอ้ย เราบ่ก่อทางหน้านี่เราสิก่อทางห้องแล้วโหมันจั่งบ่เกะกะเราอะ ตามที่ข้อยสังเกตนี่
แม่นเด้มันบ่ยาก
นี่ก็เราสิมาก่อโอ้ยตันทางย่างเราอะตามที่ความคิดข้อย
บอกกระเปกเนาะ
ตามที่ว่าเราคิดนะ ข้อยสิเฮ็ดทางในก่อนเราอะมันออกก่อแล้วแล้วมาเฮ็ดทางนอกบาดเดียวเราอะ ตามที่ความคิดข้อยสร้างเพิ่นคิดน่ะนะ
ตั้นแหละ
เออ
มันจะบ่รอดพุ่นรอดพี่เนาะ
จังได๋ว่าชั้นบ่ว่านะคะว่าเราตอบ <laughs> เอ้า เพราะว่ามันแล้วทางพุ่นเบิดแล้วจึงมาเฮ็ดทางพี่ตั้งวงกบทางพี่มันจะบ่เกะกะแม่นบ่ล่ะ
รอดเข้าดิ
แม่น แม่น เอ้าเจ้าสังเกตเบิ่งโลดนี่เราสิเฮ็ดห้องก่อนนี่ แล้วแล้วพุ่นแล้วก็มาตั้งพี่บัดนี้ ท้องใสกินข้าวบ่ได้ไปกินข้าวท้องใสแกงปลาแต่ว่านนี่ว่าซั่นบ่บูดบ่ บ่
ลูกกินอันนั้นสมผัก
ผู้เมียมากินสมผัก
เลย
ผู้ผัวมากินแกงปลาเออ เบิ่งกัน เลาะรอบๆก่อน เทคานผัดบ่มีแป้น หรือว่าสร้างแป้นมาอีกบ่ไอ้รถ บ่สร้างบ่ เรียนมา ใช่เนาะ เบิดแล้วบ่ โอเคจ้ะ
ใช่เบิดแล้วมันมีแต่ขี้ดิน
มีแต่ขี้ดิน โอ้ยไปหานุ่งเสื้อก่อนบ่แก้เสื้อบ่คือหนาวบาด นะมื้อนี้ก็ มา ว่าถามว่าสั่งแป้นเพิ่มบ่ให้สั่งเราบ่เราว่า เพิ่นสิเทคานนี่เพิ่นสิก่อขึ้นให้มันแล้วทางในห้องนี่ เพิ่นสิให้แล้วเป็นหม้อง เพิ่นให้ทางในแล้วแล้วเพิ่นสิออกไปตั้งวงกบทางนอก เมื่อวานนี้เราเทคานตัวนี้เมียน เทคานนี้เมียนเมื่อวานนี้มื้อนี้เพิ่นก็สิก่อมื้อนี้ เพิ่นสิเทไปแบบนี้ตามที่เราเห็นเพิ่นเฮ็ดเวียก มื้อนี้เทด้านนี้ ขึ้นไปละ <coughs> แล้วเราบอกทั้งเฮือนน้องนิง
โกเขาเลยมันนี่
เออก่อแล้วมื้อนี้
มาจะค้นมันนี่
สองคนเขายังไป
สองคนนี่
เออดีพอดีแล้วทั้งนั้นก็ซองทั้งนี้ก็ซอง
เทียบเปรียบกัน
ฮะ ทั้งพูดกับซองพี่กับซองไงแน่เนาะ เพิ่นสิมัดคานเด้นี่ ที่คานไว้ วางได้เนาะ หันมาเสียบกระแตหูบ่แห้งได้โลดเลย
สิเอามา ตัดออกก่อนนี่
เล็กบักใหญ่เนาะเพิ่นเฮ็ดใส่กกเสาเนาะ เล็ก12บ่คือใหญ่แท้ เทคาน โธ่มื้อนี้คือใส่ซบมือมื้อนี้
โอ้มีแต่
<laughs> มีแต่บาทมีแต่เสียนบ่
เสียงกับหาม
<laughs>
กำยังสิบ่ได้ในมือเสียนกำ
บ่ใส่ซบเพิ่นบ่ถนัดใด บ่คือเฮาอัน
ยังสิบ่ได้เลยมือนะ
เจ็บยามหนาวแฮงเจ็บเนาะ ถึกอย่างหน่อยหนึงก็เจ็บ เออ มัดคานมัดคานเทคานก่อไปนำ เราก็สิเทข้างนี้ ทางตู้ ผสมเทื่อสองศอก ปูนสองศอกนี่ใส่จักล้อตู้ อ๋อ
หนึ่งสอง
อืม
ใช่สองหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ยาง กันโบกก็หัน
โบกกันใส่หลายกว่าบ่
หาล้อต่อสองต่อสองสอง
อ๋อใส่หาล้อ อ๋อ
หาล้อต่อสองสอง
อ๋อลื่นล้อหนึง
ล้อ
อืม
แปดสองขึ้น
อืม บ่ได้เปิดน้ำมาเปิดฉีดใช้เดินนี่เนาะฝนมันควัน เจ็บแอวตุ เป็นจังได๋เดี๋ยวเบิ่งเฮือนนี่ ตามตาเจ้านี่ หึ
อย่างงามเหมือนแล้วเนาะ
งามอยู่บ่
งามอยู่
ยันว่าอยู่นะเจ้ามีหม่องติ
บ่มีมันติหมดแล้วก่อน
หืม
แล้วก่อนเดี๋ยวสร้างเพิ่นงอกแล้วติ
บ่ได้เด้อจะมาแล้วเลย
ตีเพิ่นนั่น
ประตูว่าติตอนแล้วบ่ได้มีหยังติตอนนี้ล่ะ
บ่ได้
บ่ตีได้ฮะตอนนี้
มันบ่มีหม่องติ น้องฝนว่าติแต่งาม
ตีแต่งามโพด
งามโพดเลย
<laughs>
พื้นที่นะ นี่พื้นที่ที่งามโพดนี่แหละ
งามส่ำนี้ล่ะ
บ้านเมืองแหละ
งามส่ำนี้ล่ะ เสียบไว้ บัดหลังจากประตูนั่นแหละ เอาสีดใส่เดิ่นนี่ ขี้ฝุ่นจั่งบ่ควัน ผู้ช่างลาวดึงไม้แป้นขึ้น ส่องเบิ่งก่อน ว้าว ดินขี้ดินตะดักแท้ บ่ ดินขี้ดินตะดักแท้ บ่ เบิ่งก่อน ได้บ่ ได้บ่ จับผู้เดียว <coughs> เรียบร้อยแล้วว่ะ เพิ่นสิเทให้แล้วเบิดนะ ตั้งเบิ่งทางนี้ เหลือแต่ก่อขึ้น เหล็กตะปูกับใส่ถุงส่งนั่นก็สอดลงคา <laughs> มื้อนี้ก็สิขอเบรกส่ำนี้ก่อน ทางช่างเพิ่นก็มาเริ่มลงมืออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันในคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณขอบคุณเบิดสุผู้สุคนที่เข้าเบิ่งเข้าชม อัปเดตให้เบิ่งเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย ตามขั้นตามตอนว่าเฮ็ดฮอดไสเนาะ มื้อนี้เฮ็ดฮอดขั้นใดแล้ว ก็เฮ็ดไปตามขั้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำบายดี